คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันได้เกิดขึ้นในโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบคันนายาว โดยที่เหตุการณ์แปลกๆ มันได้เริ่มขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่อง ได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังหนึ่งที่เพิ่งจะสร้างเสร็จใหม่ๆ ในโครงการดังกล่าว แต่แล้วบ้านหลังนั้นมันก็ได้แผลงฤทธิ์ความหลอนให้เห็นตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปอยู่เลยก็ว่าได้ และตัวผมเองอยากให้ทุกท่าน ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าสาเหตุความหลอนทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในเรื่องเนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากอะไรกันแน่ กับเรื่องที่มีชื่อว่า บ้านใหม่ทำไมหลอน ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอหยิบยกเอาประสบการณ์หลอนๆจากท่านผู้ชมทางบ้าน ซึ่งเธอขอใช้นามสมมุติว่าคุณนก และได้ส่งเรื่องราวเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป เอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ ซึ่งคุณนกเองขออนุญาตที่จะไม่กล่าวถึงชื่อหมู่บ้าน ที่เกิดเหตุภายในเรื่องนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญ ผมต้องขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ในตอนนั้นคุณนกยังประกอบกิจการขายเสื้อผ้านำเข้าจากต่างประเทศ โดยจะมีหน้าร้านอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา ในตอนนั้นคล้ายกับว่าคุณนกกับแฟน จะเก็บหอมรอมริบจนมีเงินก้อนหนึ่ง ที่พอจะดาวบ้านสักหลังได้ เธอกับแฟนหนุ่มซึ่งทำงานประจำอยู่ในตอนนั้น จึงพากันตระเวนหาดูบ้านจัดสรรอยู่หลายโครงการ จนสุดท้ายก็ไปตกลงปลงใจอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบคันนายาว คุณนกกับแฟนตัดสินใจซื้อบ้านเดี่ยวหลังหนึ่ง ตั้งแต่โครงการแห่งนั้นเพิ่งเปิดใหม่ๆ ในตอนนั้นมีบ้านที่สร้างเสร็จเพียงไม่กี่ยูนิต และมีคนย้ายเข้ามาอยู่อาศัยเพียงไม่กี่หลัง หลังจากที่ทำเรื่องซื้อบ้านเสร็จ คุณนกก็ตัดสินใจขายคอนโดที่อยู่มาหลายปีและย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ โดยกะว่าจะตกแต่งไปเรื่อยๆ ซึ่งช่วงแรกคุณนกจะต้องอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นเพียงคนเดียว ส่วนแฟนก็จะไปไปมาๆระหว่างบ้านกับคอนโดของเขา เพราะว่าเขาไม่สะดวกเรื่องการเดินทางไปที่ทำงาน บ้านของคุณนกจะอยู่หลังสุดท้ายของซอยพอดี ส่วนหลังตรงข้ามก็มีคนซื้อแล้ว แต่ยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ บ้านหลังที่มีคนก็จะอยู่ห่างออกไปอีกประมาณสองแปลง คุณนกเริ่มขนข้าวของจากที่พักเก่า รวมไปถึงของในร้านบางส่วน เพื่อย้ายเข้ามาเก็บเอาไว้ที่บ้านก่อน ในคืนแรกแฟนของเธอก็แวะมานอนด้วยนะครับ ทั้งคู่ก็เลยช่วยกันขนของขึ้นไปเก็บอยู่บนห้องนอนเล็ก ซึ่งจะอยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านฝั่งที่ติดกับถนน โดยของที่นำไปเก็บไว้ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเก่าที่รอขาย ราวเหล็กที่ไม่ได้ใช้แล้ว หุ่นโชว์เสื้อที่ชำรุดหลายตัว มีทั้งหัวหลุดบ้าง แขนหลุดบ้าง ซึ่งคุณนกกับแฟนก็ตกลงกันว่า หลังจากที่ต่อเติมบ้านเสร็จ พวกเธอค่อยจะขนของเหล่านี้เอาไปไว้ที่ข้างล่าง และจะเปลี่ยนห้องข้างบนให้เป็นห้องไลฟ์สด พอทั้งคู่จัดห้องเสร็จ แฟนก็ทำการปิดไฟ แล้วลงไปทานข้าวมื้อแรกในบ้านหลังใหม่กันอย่างมีความสุข หลังจากทานข้าวเสร็จประมาณช่วงสองทุ่ม ทั้งคู่ก็ชวนกันออกไปเดินเล่นเพื่อสำรวจบริเวณโดยรอบ แล้วก็มีโอกาสได้ไปทักทายเพื่อนบ้านใหม่ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่อยู่ใกล้ที่สุด พวกเขาเป็นครอบครัวเล็กๆ มีพ่อแม่ลูก ส่วนอีกหลังที่อยู่ถัดไปก็จะเป็นหนุ่มสาวที่อายุไล่เลี่ยกันกับพวกคุณนก ทั้งคู่เดินเล่นกันอยู่ที่สวนส่วนกลางของหมู่บ้านได้สักพัก คุณนกก็ชวนแฟนเดินกลับบ้าน เพราะเห็นว่าบ้านหลังอื่นเริ่มปิดไฟเงียบกันแล้ว พอเดินไปถึงหน้าบ้านของตนเอง คุณนกก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อเธอเหลือบไปมองที่ประตูกระจกบานเลื่อนที่ห้องนอนเล็กชั้นสอง ซึ่งในตอนนั้นมันยังไม่ได้มีการติดตั้งผ้าม่าน จุดนั้นมันกลับมีหุ่นโชว์เสื้อตัวหนึ่งตั้งอยู่ชิดกับกระจก ทำให้ภาพที่เห็นมันคล้ายกับมีคนกำลังยืนมองพวกเธอมาจากชั้นสองของบ้าน วินาทีนั้นคุณนกก็ร้องเสียงหลงเลยนะครับ พอตั้งสติได้และเห็นว่ามันเป็นหุ่นโชว์เสื้อ เธอก็บ่นแฟนออกไปว่าทำไมไม่จัดให้มันเรียบร้อยกว่านี้ กลางค่ำกลางคืนใครผ่านมาคงจะตกใจไม่ต่างจากเธอแน่ๆ ซึ่งแฟนของเธอก็ยืนเกาหัวด้วยความงงนะครับ พร้อมกับบอกว่าเขาเรียงหุ่นทุกตัวเข้าไปชิดกับผนังด้านในหมดแล้ว แต่ตอนนั้นคุณนกก็คิดว่าแฟนคงจะลืม ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันเข้าบ้าน และขึ้นไปเรียงหุ่นตัวนั้นกลับเข้าที่ ปิดล็อกประตูห้อง แล้วก็พากันเข้านอน เหตุการณ์ในคืนแรกผ่านพ้นไปอย่างปกติสุข จนกระทั่งเช้ามืดของวันต่อมา แฟนก็ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็รีบบึ่งรถออกไปทำงานตามปกติ โดยคุณนกบอกว่า เวลาในตอนนั้นน่าจะประมาณเจ็ดโมงเช้า ที่เธอได้ยินเสียงแฟนเปิดรั้วและขับรถออกจากบ้าน ส่วนคุณนกก็ยังคงนอนต่ออยู่บนเตียง ตอนนั้นแสงแดดรำไรก็ส่องผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้องเล็กน้อยคุณนกซึ่งนอนตะแคงหันหน้าไปทางหน้าต่างและกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น อยู่ดีๆเธอก็รู้สึกว่าหมอนที่เธอหนุนอยู่ มันถูกกระตุกจากหัวของเธอออกไปทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งมันเลื่อนหลุดออกไปจากหัว คุณนกซึ่งงัวเงียอยู่ก็นึกว่าแฟนเป็นคนแกล้ง จนลืมคิดไปเลยว่าแฟนของเธอขับรถออกไปตั้งแต่เช้าแล้วเธอจึงพยายามเอื้อมมือควานหาหมอนอยู่บนเตียงทั้งๆที่ยังหลับอยู่ แต่กวาดมือหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ก่อนที่จะพลิกตัวกลับไปอีกฝั่งแล้วลืมตาขึ้นมา แล้วก็พบว่าบนเตียงในตอนนั้นไม่มีหมอนสักใบอยู่เลยแต่หมอนทุกใบมันกลับไปกองรวมกันอยู่บนพื้นใกล้ๆประตูห้องซะงั้น จังหวะนั้นคุณนกก็ร้องเรียกแฟนอยู่หลายครั้งนะครับพอไม่ได้ยินเสียงใครตอบกลับมาเธอจึงชะโงกไปดูที่หน้าต่างแล้วก็เห็นว่ารถของแฟนไม่ได้จอดอยู่ที่ข้างล่างจริงๆแต่ในตอนนั้นคุณนกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเธอคิดว่าตัวเองคงจะนอนดิ้นมากไปแล้วคงจะเผลอหวดหมอนกระเด็นตกเตียงแฟนเลยเอาไปกองเอาไว้ที่หน้าประตู ก่อนที่เธอจะตัดสินใจลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่ระหว่างที่คุณนกกำลังแปรงฟันอยู่นั้น จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงคล้ายกับคนเปิดประตูห้อง คุณนกจึงตัดสินใจแง้มประตูห้องน้ำออกดู แล้วทันใดนั้นเองหัวใจของเธอก็ต้องตกไปอยู่ที่ตะตุ่ม เนื่องจากมันมีเงาดำๆวูบผ่านหน้าประตูห้องน้ำออกไปทางประตูห้อง ในใจตอนนั้นอะไรที่มันลึกลับก็ยังไม่ได้มีอยู่ในสมองคุณนกเลยแม้แต่น้อยเนื่องจากเธอเกรงว่าเงาที่เห็นมันจะเป็นเงาของคนเสียมากกว่าเพราะเคยได้ยินข่าวมาว่าผู้รับเหมาบางรายมีอาชีพเสริมเป็นมิจฉาชีพที่แอบปั๊มกุญแจลูกบ้านเอาไว้แล้วกลับเข้ามาขโมยของ พอคิดได้ดังนั้นคุณนกจึงตัดสินใจหยิบอาวุธชิ้นเดียวที่มีอยู่ในห้องน้ำนั่นก็คือกรรไกรที่ใช้ตัดพวกซองครีมแล้วเงี่ยหูฟังอยู่สักพักใหญ่ๆ เมื่อไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วเธอจึงค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำออกดูแล้วกวาดสายตาสำรวจภายในห้อง แต่ก็ไม่มีสิ่งที่น่าผิดสังเกตแต่อย่างใดก่อนที่คุณนกจะเดินไปล็อกประตูห้องนอนแล้วก็กลับเข้ามาทำธุระส่วนตัวต่อ ในวันนั้นคุณนกออกไปเปิดร้านที่ห้างตามปกติ พอจะปิดร้านก็โกยเสื้อผ้าที่คิดว่าน่าจะขายได้ บรรจุใส่ถุงใบใหญ่แล้วบึ่งรถกลับบ้าน โดยคืนนั้นเธอมีแผนที่จะกลับมาจัดพื้นที่สำหรับเอาไว้ไลฟ์สดที่บ้านต่อ พอกลับไปถึงบ้านเธอก็เห็นแฟนของเธอยืนคุยกับเพื่อนบ้านอยู่ที่หน้าบ้านพอดี โดยประโยคสนทนาที่คุยกันนั้นก็จะเป็นการมาเตือนจากเพื่อนบ้านประมาณว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีคนย้ายเข้ามาอยู่ต้องล็อกประตูหน้าต่างเอาไว้ให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยอีกทั้งโครงการก็ยังสร้างเสร็จไม่ดียังมีคนงานเข้าออกอยู่บ่อยๆซึ่งมันก็เป็นคำเตือนจากรปภ.หมู่บ้านเพื่อนบ้านคนนั้นเขาจึงนำคำเตือนดังกล่าวมาบอกต่อด้วยความหวังดี ในคืนนั้นแฟนของเธอยังคงมาค้างคืนอยู่ที่บ้านด้วย และทั้งสองก็ช่วยกันเซตฉากง่ายๆ เตรียมพื้นที่เอาไว้สำหรับไลฟ์สด โดยตั้งเป้าเอาไว้ว่าพรุ่งนี้ คุณนกจะลองไลฟ์ในเพจที่เธอตั้งใจสร้างเอาไว้มานานแล้ว และหลังจากที่เตรียมอะไรกันเสร็จ ทั้งคู่ก็อาบน้ำแล้วพากันมานอนดูทีวีอยู่ในห้องต่อ แล้วสักพักมันก็มีเสียงน้ำหยดดังติ๊งติ๊งออกมาจากห้องน้ำ ซึ่งผมอยากให้ท่านผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับ บ้านใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์ โครงการใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน เวลาเสียงอะไรดังนิดหน่อย เสียงมันก็จะดังกึกก้องเป็นพิเศษ และพอทั้งคู่ได้ยินแบบนั้น แฟนของเธอก็ลุกไปดูนะครับ แล้วทันทีที่แฟนเปิดห้องน้ำ เสียงน้ำหยดดังกล่าวมันก็เงียบไปทันที ก่อนที่จะมีเสียงเรียกของแฟนดังขึ้นมาแทน นกนก มาดูนี่หน่อยสิ คุณนกเดินตามเข้าไปที่ห้องน้ำ แล้วก็เห็นแฟนยืนเท้าสะเอวอยู่ พร้อมกับชี้นิ้วไปยังส่วนที่ใช้อาบน้ำ แล้วเอ่ยถามคุณนกขึ้นมาประมาณว่า เดี๋ยวนี้เธอผมร่วงเยอะขนาดนี้เลยหรอ ในตอนนั้นคุณนกก็งงนะครับ เธอเลยเดินหน้ามุ่ยคิ้วขมวดเข้าไปดู ก่อนที่จะพบเข้ากับเส้นผมที่ผสมเข้ากับคราบขาวๆ กองเป็นกระจุกอยู่ที่ตะแกรงน้ำทิ้ง แฟนของเธอจึงกำชับให้เธอหาซื้อยาแก้ผมร่วงมาใช้ แล้วทั้งคู่ก็กลับมานอนดูทีวีกันต่อ โดยที่ในตอนนั้นคุณนกก็เริ่มจิตตกแล้วนะครับ ว่ากระจุกผมที่เห็นมันคือผมของเธอจริงๆหรือเปล่า ทั้งๆที่ผ่านมาเธอไม่เคยผมร่วงเยอะขนาดนี้มาก่อน เช้าวันถัดมา เธอกับแฟนก็แยกย้ายกันออกไปทำงานแต่เช้า โดยแฟนของเธอขับรถออกไปก่อน ส่วนคุณนกก็ตามออกไปทีหลัง แต่ระหว่างที่ปิดประตูรั้ว เพื่อนบ้านคนหนึ่งก็เดินจูงมือลูกเข้ามาทักทายคุณนกที่หน้าบ้าน คุณนกยืนคุยกับเพื่อนบ้านคนนั้นได้สักพักหนึ่ง แล้วมันก็มีประโยคที่ทำให้เธอต้องหันหลังกลับไปมองที่บ้านของตนเอง เมื่อเพื่อนบ้านคนนั้นพูดกับเธอประมาณว่า เมื่อคืนหนูกับแฟนออกมาเดินเล่น แล้วเห็นคนยืนอยู่บนห้องชั้นสองของบ้านคุณนก ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแฟนคุณนกซะอีก แต่ที่ไหนได้พอมองดูดีๆ ก็เห็นว่าเป็นหุ่นโชว์เสื้อ ตอนนั้นหนูกับแฟนตกใจหมดเลยนะคะ พอได้ยินแบบนั้นเข้าไปคุณนกนี่ถึงกับงงเลยนะครับ แต่เมื่อชำเลืองมองไปที่ห้องนอนชั้นสอง มันก็มีหุ่นแขนหลุดตั้งอยู่ชิดกับกระจกประตูบานเลื่อนจริงๆ แต่ทว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงกัน คุณนกเก็บเอาความสงสัยดังกล่าวเอาไว้ในใจ พอขับรถออกจากบ้านก็รีบโทรหาแฟนในทันที เพื่อที่จะถามเขาว่าได้ไปขยับหุ่นหรือเปล่า ซึ่งแฟนของเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจ เพราะตอนที่รื้อของและจัดเตรียมพื้นที่สำหรับไลฟ์สด เขาอาจจะลืมยกกลับไปที่เดิมก็ได้ ซึ่งคำตอบดังกล่าวมันก็ทำให้เธอใจชื้นขึ้นมาหน่อย ก่อนที่คุณนกจะคิดว่าวันหยุด เธอจะขนหุ่นเสียๆพวกนั้นไปทิ้งให้หมดซะจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวกันไป ในวันนั้นคุณนกได้แจ้งเอาไว้ที่หน้าเพจว่าจะไลฟ์สดประมาณทุ่มกว่าๆโดยจะมีรุ่นน้องชื่อหยกมาเป็นผู้ช่วยในการไลฟ์สดคืนนั้นพอตกเย็นคุณนกก็ไปรับรุ่นน้องมาที่บ้าน และเมื่อถึงเวลาเธอก็เริ่มไลฟ์ตามที่แจ้งเอาไว้ในเพจ ซึ่งวันแรกของการไลฟ์สดยอดคนดูก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆและลูกค้าประจำที่คอยแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจและมาสั่งซื้อ จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง โดยความที่คุณนกจัดโปรโมชั่นว่าถ้าหากลูกค้าคนไหนแชร์เธอจะมีส่วนลดและจัดส่งให้ฟรี มันจึงทำให้ยอดคนดูเพิ่มขึ้นถึงหลักพันก่อนที่เธอจะไปสะดุดตากับคอมเมนต์ของลูกค้าคนหนึ่ง จนน้องหยกต้องหันมาถามคุณนกว่าเขาพูดถึงใครโดยคอมเมนต์ดังกล่าวได้ถามขึ้นมากลางไลฟ์สดประมาณว่าขายดีแบบนี้ป้าผู้ช่วยไม่ได้หยุดพักเลยนะคะ แต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วง Midnight Sale คุณนกจึงง่วนอยู่กับการขายของต่อและไม่ได้มีโอกาสถามลูกค้ากลับไป จนเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงสามทุ่มครึ่ง หลังจากที่ไลฟ์จบคุณนกจึงลอง inbox ไปถามลูกค้าคนนั้นเป็นการส่วนตัวโดยส่งข้อความขอบคุณยอดสั่งซื้อจากลูกค้าคนนั้นพร้อมกับทิ้งท้ายประมาณว่า สนใจเป็นผู้ช่วยไหมคะ แต่รออยู่นานลูกค้าก็ไม่ตอบกลับมาสักที ด้วยความร้อนใจ น้องหยกก็เลยบอกให้ลองไปย้อนดูคลิปเก่าตอนไลฟ์ดูเพื่อจะเจอเบาะแสอะไรบ้าง คุณนกจึงตัดสินใจไปนั่งดูคลิปย้อนหลังซึ่งสิบนาทีแรกมันก็ยังไม่มีอะไรที่ดูผิดสังเกต แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางคลิปเธอก็เห็นอะไรแปลกๆแวบหนึ่งจนมันทำให้เธอต้องเลื่อนกลับไปดู สองถึงสาม รอบ คุณนกบอกว่าจังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่คุณนกกำลังก้มๆเงยๆกับการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมันก็มีเงาอะไรสักอย่างโฉบผ่านหน้ากล้องไปโดยลักษณะของภาพที่เห็นมันคล้ายกับคนเดินตัดหน้ากล้องแต่มันเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีเสียด้วยซ้ำก่อนที่ไม่กี่วิต่อมา หุ่นโชว์เสื้อที่ตั้งอยู่สุดเฟรมด้านหลังมันจะมีการเคลื่อนตัวหมุนเล็กน้อยแต่มันหมุนแค่นิดเดียวนะครับคือคุณนกบอกว่าถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันมีการเคลื่อนตัว คุณนกพยายามคิดในแง่ดีกับสิ่งที่เห็นว่ามันอาจจะเป็นแสงเงาตกกระทบก็ได้ ส่วนหุ่นที่ขยับก็อาจจะเป็นมุมกล้องหรืออะไรทำนองนั้นแต่แล้วในจังหวะที่กำลังจะปิดคลิป เธอก็ดันมาเจอแจ็คพอตเข้าอีกช็อต โดยในวิดีโอที่บันทึกตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ใกล้จะจบไลฟ์พอดีคุณนกซึ่งกำลังก้มกดมือถืออยู่จู่ๆมันก็มีเงาคนโผล่เข้ามาในเฟรมด้านซ้ายมือกินระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วิก่อนที่มันจะหลุดหายออกจากเฟรมไป โดยเงาที่ว่ามันเป็นส่วนด้านหลังของคนที่สวมเสื้อคอกระเช้าซึ่งคุณนกบอกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้เลยเนื่องจากไม่มีใครภายในบ้านที่สวมเสื้อแบบนั้น คุณนกตัดสินใจเล่าสิ่งที่เห็นในคลิปให้น้องหยกฟัง จึงทำให้น้องหยกมานั่งดูคลิปอีกรอบ ซึ่งทั้งคู่ก็เห็นตรงกันนะครับว่ามันมีส่วนหลังของคนโผล่เข้ามาในคลิป และมันเป็นร่างของผู้หญิงสวมเสื้อคอกระเช้าและคล้ายกับว่าเธอจะรวบผมสูงและมีผมงอกเล็กน้อย พอเห็นแบบนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะออกไปจองโรงแรมนอนกันเลยนะครับแต่ไม่นานแฟนคุณนกก็แวะเข้ามาที่บ้านพอดีคุณนกเลยเล่าทุกอย่างให้แฟนฟัง แต่ด้วยความที่แฟนเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแม้คุณนกจะเปิดคลิปให้ดูแฟนก็บอกว่ามันเป็นแค่เงาพวกคุณนกคิดมากไปเองส่วนลูกค้าก็แซวไปเรื่อยไม่มีอะไรหรอกสรุปคืนนั้นทุกคนก็เลยได้นอนกันอยู่ที่บ้านและเลือกที่จะเปิดไฟทุกดวงมันซะเลย โดยแฟนคุณนกจะนอนอยู่ที่ชั้นล่างส่วนคุณนกกับน้องหยกก็จะนอนอยู่ที่ห้องนอนชั้นบน ในช่วงประมาณรุ่งสางขณะที่กำลังนอนกันอยู่เพลินๆไม่รู้ว่าเพราะความหมกมุ่นกับเรื่องเมื่อคืนหรือเปล่า จู่ๆคุณนกก็ได้ยินเสียงน้ำหยดสลับกับเสียงน้ำไหล ดังอย่างนั้นอยู่นานจนคุณนกเริ่มรู้สึกรำคาญเธอจึงตัดสินใจลุกขึ้นมานั่งแล้วลืมตาขึ้นมามองก่อนที่เธอจะต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เห็นนั่นก็คือไฟทุกดวงในบ้านมันถูกปิดมืดสนิทอยู่ โชคดีที่ในตอนนั้นตัวเองไม่ได้นอนอยู่บนเตียงคนเดียว เธอจึงตัดสินใจทิ้งตัวลงนอนอีกรอบในหัวตอนนั้นก็คิดว่าเสียงน้ำเนิ้มอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ยังไม่ทันที่คุณนกจะได้หลับ จู่ๆมันก็มีเสียงแก๊กๆดังมาจากฝั่งขวามือของเธอ ซึ่งเสียงดังกล่าวมันเป็นเสียงที่คุ้นหูมากๆเพราะมันเป็นเสียงพัดลมตั้งพื้นที่เธอมักจะเปิดเอาไว้ก่อนนอน และเวลาที่พัดลมมันเกิดขัดข้องหรือมีอะไรติดขัดที่ทำให้มันไม่สามารถส่ายไปมาได้ตามปกติมันก็จะส่งเสียงดังแก๊กๆแบบที่ได้ยิน จังหวะนั้นคุณนกก็เอื้อมมือไปเปิดไฟหัวเตียงในทันทีนะครับ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ เมื่อแสงไฟหัวเตียงมันส่องสว่างขึ้นมา มันก็เผยให้คุณนกเห็นร่างของผู้หญิงวัยกลางคน ยืนหลังค่อมขวางพัดลมตั้งพื้นอยู่ทางขวามือคุณนก โดยผู้หญิงคนนั้นมีลักษณะคล้ายกับคนที่เห็นในคลิปมากๆคือสวมเสื้อคอกระเช้าและยืนหลังค่อมรวบผมสูงก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะหันหน้ามาจ้องคุณนกจนทำให้คุณนกหลับตาและกรี๊ดออกมาสุดเสียงด้วยความตกใจ ซึ่งเสียงของเธอมันก็ทำให้น้องหยกสะดุ้งตัวหยงเป็นคนแรกเลยนะครับตามด้วยแฟนของคุณนกที่วิ่งพรวดเข้ามาในห้องแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ในตอนนั้นคุณนกสั่นกลัวจนพูดไม่ได้ศัพท์เธอยังคงจ้องมองไปยังพัดลมตั้งพื้นที่มันก็ส่ายหน้าไปมาตามปกติ ก่อนที่จะตั้งสติแล้วเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น จนแฟนของเธอต้องเข้ามาปลอบแล้วบอกว่าเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ค่อยย้ายไปนอนกันที่คอนโดของเขาแล้วกันก่อนที่คุณนกจะสังเกตเห็นว่าหมอนที่ใช้หนุนหัวทั้งของคุณนกแล้วก็ของน้องหยกเองใบหนึ่งมันไปวางกองอยู่แถวหน้าประตูห้องส่วนอีกใบก็ไปวางกองอยู่ที่พื้นข้างพัดลม ในเช้าวันนั้นซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์พอดี หลังจากที่ล้างหน้าล้างตากันเสร็จ น้องหยกเธอก็รีบขอตัวกลับบ้านแต่คุณนกก็บอกให้น้องมันอยู่เป็นเพื่อนก่อนเพราะอยากที่จะไปสอบถามคนแถวนี้ให้รู้เรื่องไปเลย ก่อนที่จะพากันเดินไปที่สำนักงานขายแต่ระหว่างนั้นก็ไปเจอเข้ากับเพื่อนบ้านที่พาลูกเดินเล่นอยู่ คุณนกก็เลยเข้าไปทักทายตามมารยาท แล้วก็ตะล่อมถามไปว่าเคยเจออะไรแปลกๆหรือเปล่า ซึ่งเขาก็บอกว่าอยู่มาเป็นเดือนก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วหลังจากนั้นพวกเธอก็ลองไปถามเซลล์ที่อยู่สำนักงานขายดู ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้คำตอบอะไรอยู่แล้วตามที่คาดกันเอาไว้แต่มันก็มีแม่บ้านคนหนึ่งที่บอกให้ลองไปถามลุงสมหมายซึ่งเป็นรอปภ.กะดึกเนื่องจากเห็นแกเล่าให้ฟังว่าเจอเรื่องแปลกๆมาเมื่อ สองสาม คืนที่แล้ว ด้วยความร้อนใจของคุณนกเองเธอจึงตัดสินใจขอเบอร์ลุงสมหมายแล้วโทรไปหาแกในทันทีนะครับแต่ในตอนนั้นแกก็ไม่รับสายคุณนกจึงคิดว่าลุงแกคงจะนอนอยู่ก่อนที่เธอจะทิ้งเบอร์เอาไว้แล้วกลับไปรอที่บ้าน ส่วนแฟนก็เสนอว่าลองทำบุญบ้านก่อนดีไหมเพื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น ขืนขายบ้านตอนนี้มันจะยุ่งยากแต่ตอนนั้นคุณนกก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะครับ พร้อมกับชวนให้แฟนช่วยกันขนของเสียๆนั่นทุกตัวไปทิ้งซะ หลังจากที่ทุกคนช่วยกันขนหุ่นโชว์เสื้อพังๆขึ้นรถเสร็จ แฟนเขาก็เดินขึ้นไปบนห้องนอนที่ใช้เป็นห้องเก็บของก่อนที่จะมองไปรอบๆเหมือนนึกอะไรขึ้นได้ แล้วก็เดินเข้าไปที่ห้องน้ำของห้องนอนและก้มตัวลงไปดูตรงตะแกรงเหล็ก ก่อนที่จะค่อยๆถอดมันออก แล้วทันใดนั้น กลิ่นเหม็นเน่ามันก็โชยออกมาจากท่อน้ำทิ้งแถมยังมีผมกระจุกใหญ่ติดคาอยู่ในนั้นซึ่งตอนนั้นแฟนคุณนกก็หาอะไรมาเขี่ยเอาเศษผมพวกนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ฉีดน้ำใส่ ก่อนที่จะได้คำตอบว่าเส้นผมพวกนั้นมันไม่น่าจะใช่ของคุณนกแน่ๆเพราะเส้นผมเหล่านั้นมันมีผมหงอกผสมอยู่ด้วย แฟนคุณนกไม่ได้พูดอะไรต่อซึ่งคุณนกเห็นว่าแฟนเก็บผมพวกนั้นใส่ถุงขยะ ล้างท่อน้ำล้างมือแล้วก็บอกให้คุณนกกับน้องหยกรออยู่ที่บ้านก่อนที่จะขับรถเอาหุ่นโชว์เสื้อไปทิ้งพร้อมกับมุ่งหน้าตรงไปที่วัดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโครงการและขอเชิญกิจนิมนต์พระเก้ารูปเพื่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่ โดยเลือกฤกษ์ที่เร็วที่สุดนั่นก็คือสัปดาห์หน้า เมื่อแฟนคุณนกกลับมาจากวัดผ่านไปไม่นานลุงสมหมายก็ปั่นจักรยานมาที่บ้านของเธอพอดี คุณนกจึงออกไปเชิญลุงสมหมายเข้ามาพูดคุยอยู่ในบ้านโดยเริ่มถามลุงแกไปว่าเจออะไรแปลกๆมาซึ่งลุงสมหมายแกก็น่าเสียไปสักพักหนึ่งกระอึกกระอักและไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง จนคุณนกต้องกำชับกับลุงแกไปว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ลุงแกเลยยอมเล่าให้ฟังประมาณว่าเมื่อสองสามวันก่อน เวลาประมาณตีสองรปภ.ที่ทำงานคู่กันกับแกก็บ่นว่าง่วงซึ่งในตอนนั้นลุงแกเองก็ง่วงเหมือนกันลุงแกก็เลยอาสาปั่นจักรยานจะไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่ร้านสะดวกซื้อแต่ตอนที่จูงจักรยานออกมาจากป้อม แกก็สังเกตเห็นผู้หญิงสวมเสื้อคอกระเช้าหลังค่อมๆนิดหน่อย หาบตะกร้าแล้วเดินผ่านที่หน้าหมู่บ้านซึ่งในตอนนั้นลุงแกก็ยังไม่ได้ทักทายอะไรนะครับจนกระทั่งวันต่อมาคราวนี้รปภ.ที่ทำงานคู่กันกับแกก็เผลอหลับไป ส่วนลุงสมหมายก็นั่งดูอะไรเรื่อยเปื่อยไปในมือถือ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นคนเดินอยู่ลิบๆในหมู่บ้าน แกก็เลยคว้าจักรยานแล้วปั่นตามไปดู พร้อมกับพยายามตะโกนถามว่าตรงนั้นคือใคร แต่คนนั้นก็ไม่ยอมแม้แต่จะหันกลับมามอง โดยลักษณะของคนที่เห็นคือเขาคล้ายกับผู้หญิงหลังค่อมที่ลุงแกเจอเมื่อวานมากๆ ลุงสมหมายรีบปั่นจักรยานเข้าไปดูภายในหมู่บ้าน ก่อนที่จะเห็นว่าเธอเดินเลี้ยวเข้าไปในซอยบ้านเฟสแรกซึ่งจะมีบ้านอยู่ประมาณสิบหลังแต่พอลุงแกเลี้ยวเข้าไปในซอยเท่านั้นเลยครับ ลุงแกกลับเจอเพียงแต่ความว่างเปล่า ไม่มีวี่แววของใครสักคนเลยแม้แต่นิดเดียว และที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้นก็คือในซอยมันมีเสียงเดินลากเท้าของใครสักคน ที่ดังสะท้อนออกมาจากภายในซอย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลุงจะมองไม่เห็นผู้หญิงคนที่เดินเลี้ยวเข้ามาเนื่องจากจังหวะที่ลุงแกคาดสายตากับผู้หญิงคนนั้น มันผ่านไปยังไม่ถึงสิบวิเสียด้วยซ้ำ พอถึงตอนเช้าลุงสมหมายก็นำเรื่องที่เจอไปเล่าให้แม่บ้านฟัง ป้าแม่บ้านก็เลยบอกให้ลุงลองไปถามคนแถวนั้นดู ซึ่งเรื่องราวที่ลุงสมหมายได้ไปรับฟังต่อมาจากชาวบ้านแถวนั้นก็จะมีประมาณว่า ก่อนที่พื้นที่จุดนี้จะกลายมาเป็นหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินส่วนหนึ่งของโครงการเคยเป็นสวนของป้าคนหนึ่งซึ่งป้าแกมีอาชีพหาบเร่ขายขนมแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งป้าแกก็ถูกรถชนเสียชีวิต แล้วหลังจากนั้นช่วงดึกๆก็มักจะมีคนเห็นป้าแก่ๆเดินกระเพกอยู่ตามถนนจนชาวบ้านในละแวกนั้นไม่กล้าออกไปไหนมาไหนในตอนกลางคืน แต่ด้วยความที่ในปัจจุบันพื้นที่แถบนั้นมีหมู่บ้านจัดสรรผุดขึ้นมาเต็มไปหมด จึงทำให้บริเวณดังกล่าวดูคึกครื้นและไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อน โดยลุงสมหมายก็ยังพูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ตั้งแต่มาทำงานที่นี่ก็ไม่เคยพบเจออะไรแปลกๆเลยเพิ่งจะมาเจอได้ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละ หลังจากที่ลุงแกกลับไปทุกคนก็มานั่งคิดนะครับว่าสาเหตุจริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไร จะบอกว่าแปลงบ้านของคุณนกตรงกับที่ดินเก่าของป้ามันก็ไม่น่าจะใช่ และหากพิจารณาจากบ้านหลังอื่นๆที่มีคนย้ายเข้ามาอยู่ก่อนแล้วจากข้อมูลที่ได้รับฟังมาจากเพื่อนบ้านก็คงจะเป็นเรื่องการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เนื่องจากบ้านทุกหลังที่มีคนเข้ามาอาศัยอยู่เขาก็ได้มีการทำบุญบ้านกันหมดแล้วเหลือก็แต่เพียงบ้านของคุณนกที่ยังไม่ได้ทำ พอคิดได้ดังนั้นแฟนคุณนกจึงตัดสินใจขับรถกลับไปที่วัดเพื่อขอเลื่อนกิจนิมนต์เข้ามาเป็นอีกสามวันข้างหน้าและหลังจากนั้นก็ยกขยงกันไปนอนที่อื่นจนถึงวันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ โดยแฟนก็สัญญากับคุณนกว่าหากทำบุญแล้วมันยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกเขาจะยอมขายบ้านหลังนี้ทิ้งเลยขาดทุนก็ไม่เป็นไร ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆนะครับเพราะหลังจากทำบุญบ้านใหม่แล้ววิญญาณของผู้หญิงคนนั้นก็ไม่เคยมาปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย แถมตลอดระยะเวลาที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แปลกๆอีกด้วย ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณนกแล้ว มันก็ทำให้ตัวผมเองกลับมาคิดนะครับ ว่าสิ่งแปลกๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นบางทีแล้วมันอาจไม่ได้มีสาเหตุมาจากวิญญาณของป้าเจ้าของที่ก็ได้เพราะลุงรปภแกก็ย้ำเอาไว้ว่าแกเองเพิ่งจะมาพบเจอเรื่องราวประหลาดในช่วงที่คุณนกย้ายเข้ามาอยู่ก็เท่านั้นมันจึงอาจมีความเป็นไปได้ว่าสาเหตุของเรื่องราวแปลกๆทั้งหมดไม่แน่มันอาจจะเกิดมาจากหุ่นโชว์เสื้อที่คุณนกนำมาเก็บไว้ภายในบ้านหลังนั้นก็ได้นะครับแต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็เท่านั้น แล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวดังกล่าวบ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ